กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับเรายังคงอยู่ที่ไร่ก้อมแก้มกับลุงคิม
ครับ
นะครับผมอีกหนึ่งเทคนิคที่อยากจะนำเสนอคุณผู้ชมไว้เป็นทางเลือกก็แล้วกัน
ครับ ครับ
นะฮะแล้วแต่ใครจะใช้วิธีนี้ก็ได้ หรือไม่ใช้วิธีเดิมก็แล้วแต่
ครับ ครับ
นะฮะนี่เป็นอีกวิธีครับสำหรับการห่อผลของฝรั่ง
ครับ
นะฮะปกติแล้วเราจำเป็นต้องห่อผลฝรั่งเพราะว่า
ไม่ให้แสงมันไปกระทบผิวแล้วผิวมันจะเขียว ข้อแรกข้อที่สองเนื้อจะแข็ง สองข้อนี้ครับถ้าไม่ห่อไม่ได้กินเลย ตรงนี้ครับ
นะครับ
นะ
เทคนิคการห่อนี่มีหลากหลายแล้วแต่คนชอบ
ครับ
อย่างของคุณลุงคิม
ครับ
ใช้เทคนิคอะไรฮะ
โดยทั่วๆไปแล้วคุณจะเห็นว่า มีถุงพลาสติก
ครับ
นะกับกระดาษ
ฮะ
โดยทั่วๆไปเขาเอาถุงพลาสติกไว้ข้างในเอากระดาษไว้ข้างนอก
อืม อืม
เวลาเราให้น้ำกระดาษมันฉีกเปื่อยขาด ต้องเปลี่ยนกระดาษ
อืม
ทำงานซ้ำว่าแล้วเราก็มาคิดมันแค่ป้องกันแสง
อืม
ว่าแล้วเราเอากระดาษไว้ข้างในเอาถุงพลาสติกไว้ข้างนอก
อืม
มันก็กันแสงได้เหมือนกัน
อืม
ฝรั่งที่ดีผิวต้องสีออกสีขาวอ้าวลองแกะดูพวกนี้เลย
ครับ
อันนี้นี่กระดาษอยู่ข้างในกระดาษพิมพ์
อืม
ไทยรัฐเดลินิวธรรมดา
ครับ
นะแต่ถ้าคุณไปซื้อกระดาษที่มันทนเปื่อยน้ำได้ถุง3 บาท
อืม
เราสวนมันเป็นร้อยๆเป็นพันถุง
โดนไปเป็นหมื่นนะเนี่ยไปเล่นไป
ปรากฏเราใช้กันแค่กระดาษพิมพ์ไทยรัฐเดลินิวธรรมดานี่ครับกระดาษอยู่ข้างในครับ
ฮะ โอ้ตายแล้วมีอ้ำพัชราภาด้วยชอบจังเลยทีนี้
นั่นยังอยู่เห็นไหมเรายังอยู่เห็นไหมนี่ยังอยู่นี่เปิดดูครับนี่ครับ
ครับ
นี่ครับสีก็โอเคใช่ไหมครับ
อ๋อ
นี่ไงครับมันก็เหมือนกัน
ครับ
กับการที่เอาถุงพลาสติกไว้ข้างในเอากระดาษไว้ข้างนอกมันก็เป็นแบบนี้
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับคุณลุงครับอันนี้
อันนี้สาลี่ทองไร้เมล็ด 100% ฝากไว้นิดนึง
อ๋อ ครับผม
ไอ้ที่เขาบอกฝรั่งไร้เมล็ดไร้เมล็ดเนี่ย
ฮะ
เราก็ถามว่าไร้ 100% เลยไหมเขาจะบอกมีแต่นิดหน่อย
อืม เอาอย่างนี้ก็จะนี่ก็จะไม่ใช่ไรเมล็ดแต่สิอย่างนี้
ไม่ไร้ แต่ถ้าไร้คือไร้ 100% คือสาลี่ทอง
คือจะไม่มีเมล็ดเลยแม้แต่เม็ดเดียว
สายพันธุ์เดียวเท่านั้นที่มีที่ทุกวันเนี่ย
อ๋อ
มีมีดมาไหม นะบางทีเรามาเฉาะกันให้เห็นตัวนี้
อืม
นะ
โอเค จริงๆแล้วเรากัดเลยก็ได้ไหมคุณลุง
ไม่มีสารเคมี 100% ครับ
อันนี้ผมทานได้เลยนะฮะคุณลุงครับ
ครับทานได้เลยครับ
เรากัดให้ถึงเนื้อในเลยนะ
ถึงไหม
ไม่ถึงก็ฟันจะหักก่อน
<laughs> มามีดนะคุณดูดีๆนะดูดีๆนะไม่เล่นก้นนะ
เหงือกก่อน ครับ
ดูดีๆนะเอาเฉาะไปนะทีนี้นะเอาต้นคุณกัดนี่แหละเอา
ที่เขาบอกว่า ไร้เมล็ด
เอาชิ้นหนึ่งก่อนเอาชิ้นออกไปก่อน ให้ทานได้เลย
ครับ
ไม่มีสารเคมี นะคราวนี้ผ่าพันนี้ผ่าทั้งลูกนะ
ครับ
ผ่าทั้งลูกเอาคุณจับข้างบนไว้หน่อยจับข้างบนนิดนึง ให้เห็นไส้เลยเนี่ยนี่
อันนี้คือไม่มีเมล็ดจริงๆไม่มีเลย
ฝรั่งอร่อยที่ไส้
ไม่มีเมล็ดเลยจริงนะครับ
เพราะนั้นอันนี้รูปทรงอาจจะดูไม่สวยนักแต่ถ้าเราปอกเปลือกซะหั่นเป็นชิ้นๆเฉาะซะแล้วใส่โฟม ฟิล์มรัดฟิล์มหด แช่เย็นนิดนึงคนมาเห็นไม่มีไส้เนี่ยเขาจะซื้อทันทีเลย แล้วรสชาติเป็นไงครับ
กำลังดีมากเลยคุณลุง
นี่แหละครับอินทรีย์นำเคมีเสริมตามความเหมาะสมของฝรั่ง ตัวนี้ครับ
นี่เขาบอกว่าฝรั่งไม่มีเมล็ดจริงๆแล้วอะ มันต้องพันธุ์นี้พันธุ์เดียว
เท่าที่ผมข้อมูลที่มีสายพันธุ์นี้พันธุ์เดียวเท่านั้นครับ อย่างอื่นมีมั้งนิดหน่อยแต่เขาก็บอกไม่มี มั่วเนี่ยอย่างนั้นอ่ะ
มีสิทธิ์อย่างนั้น
<laughs>
มันต้องมีหน่อยหนึ่งอ้าวนี่บอกไม่มีไง
อ้าวเห็นไหมแล้วทีอย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็ยังไม่มีแท้
ถ้าอย่างนั้นเรียกไม่มีเมล็ดแล้วอย่างนี้เรียกอะไรอ่ะ
ๆไร้เมล็ด
งั้นเหรอ
<laughs> และนี่นะครับคุณผู้ชมครับผลจากการที่เราใช้อินทรีย์นำเคมีเสริมตามความเหมาะสมนะฮะเป็นการช่วยลดต้นทุนในการผลิตแน่นอนอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญในเรื่องการบำรุงด้วย
นอกจากต้นทุนจะลดแล้วเนี่ยคุณภาพผลปริมาณยังเพิ่มขึ้นด้วยครับ ผลผลิตเพิ่มต้นทุนลด
ครับผมนะฮะและนี่ฮะคือเป็นการที่มาของรายได้ของเกษตรกรที่จะแบบเหลือจริงๆตรงนี้
ตรงนี้ครับ ถูกต้อง
นะครับผมคุณผู้ชมครับ
นะขอให้ระวังตัวนี้
ในครั้งต่อไปฮะเดี๋ยวเราไปดูผลไม้ชนิดอื่นบ้างนะฮะไปดูส้มโอ นะซึ่งส้มโอพันธุ์นี้ก็คือบอกว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันคือพันธุ์อะไร
ไปเลยครับ ขาวใหญ่เอาบอกล่วงหน้าเลย
ขาวใหญ่โอ้โหฟังดูแล้วแหมเหมือนไม่ใช่ส้มโอเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ผมและลุงคิมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับครับสวัสดีครับ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0805504888